สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้อ้ำอยู่ที่ไหนเอ่ยนะคะ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ สถานแห่งชาติคลองห้า จังหวัดปทุมธานีนี้เองนะคะอ่า นะคะ โดยบริเวณรอบๆนะคะ ก็ค่อนข้างจะอ่าร่มรื่นนะคะ ส่วนภายในก็เย็นสบายนะคะ ติดแอร์นะคะ ก็จะไม่ร้อนนะคะอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆจ๋าตามอ้ำมาดูชมนะคะว่าอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูแต่ละห้องว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะสำหรับอ่าในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าตามอ้ำมาเลยนะจ๊ะตามมาตามมาเลยจ้า
สัตวศาสตร์
ค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ ตามอ้ำมาดูชมอีกหนึ่งห้องนะคะที่น่าสนใจนะคะอ่าห้องนี้นะคะมีอะไรเอ่ยที่น่าสนใจนะคะ ตามอ้ำมาดูชมเลยค่ะนะคะอ่ะนะคะ
ความรู้ทางธรณีวิทยาช่วยให้นัก
ค่ะที่นี่นะคะก็คือธรณีวิทยานะนั่นเองนะคะ ก็เป็นธรณีวิทยาเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ศึกษาเกี่ยวกับโลกและวัสดุที่เป็นส่วนประกอบของโลกนะคะ เช่นแร่หินดินและน้ำ รวมทั้งกระบวนการนะคะ เปลี่ยนแปลงภายในโลกนะคะ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ เราก็จะมาศึกษานะคะ แล้วก็มาเรียนรู้กันนะคะ ตลอดจนรูปแบบและวิธีการต่างๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะสำหรับในบริเวณห้องนี้กันเลยนะคะ เพื่อนๆจ้า ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นประโยชน์ของธรณีวิทยานะคะ ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ก็จะมี รูปภาพแล้วก็มีภาพนะคะประกอบนะคะ การวางการวางผังเมืองนะคะอ่านะคะ แล้วก็ทรัพยากรอากาศ แล้วก็เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่ง เราจำเป็นที่ต้องรู้นะคะว่าพอเรายังอยู่ในโลกใบนี้นะคะ แล้วก็ เกษตรกรรมนะคะ ค่ะในห้องนี้นะคะก็จะมีให้เราได้เรียนรู้นะคะ เป็นข้อมูล นะเหมาะสำหรับที่จะพาเด็กๆนะคะ หรือครอบครัวนะคะมา ดูชมนะคะ การศึกษานะคะธรณีวิทยาในแขนงต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ เรานะคะได้เรียนรู้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจอยู่ในห้องนี้นะคะ ตามอ้ำมาดูชมนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะที่น่าสนใจนะคะ ก็จะเป็นการศึกษาและวิจัยทางธรณีวิทยานะคะในมุมนี้นะคะ ก็จะมี รูปภาพนะคะแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ ค่ะก็จะ เกี่ยวกับนะคะการกำเนิดนะคะของหินดินแร่และน้ำบาดาลนะคะศึกษาธรณีวิทยาโครงสร้าง ลำดับชั้นหินและการตกตะกอนนะคะด้วยเทคนิคทางแสงทางเคมีทางฟิสิกส์ทางสนามแม่เหล็กโบราณ ศึกษาการเกิดของหินอัคนีหินตะกอนต่างๆนะคะการกำเนิดของแหล่งแร่ที่สัมพันธ์กับลักษณะทางธรณีวิทยานั่นเองนะคะ ค่ะ ส่วนใน มุมนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะเกี่ยวกับชุดต่างๆนะคะที่ใช้สำหรับ ในการค้นหาหรือว่าเกี่ยวกับการธรณีนะคะก็จะมีนะคะอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดบันทึกสนามนะคะเราก็ต้องมีแล้วก็จดบันทึกนะคะก็เราก็จะได้เห็นว่าสมัยก่อนนะคะก็ เขาศึกษาหรือว่ามีอะไรเป็นองค์องค์ประกอบบ้างนะคะ ก็จะมีค้อนธรณีแบบนี้นะคะเอาไว้เจาะเคาะอะไรต่างๆนะคะ ค่ะ ก็จะมีเครื่องมือกำหนดตำแหน่งบนโลกด้วยคือ จี พี เอส นะคะแบบนี้นะคะว่าเหมือนกับสมัยปัจจุบันของเราหรือเปล่าเอ่ย อ่าอย่างนี้นะคะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนอ่าก็จะประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์เก็บตัวอย่างนะคะ สมัยก่อนที่มีการศึกษานะคะเกี่ยวกับธรณีนะคะ ก็จะมีกล้องถ่ายรูปด้วย ซึ่งในปัจจุบันก็เหมือนกันหรือเปล่าเอ่ยอ่ะเพื่อนๆก็ดูชมนะคะแผนที่ภูมิประเทศและแผนที่ธรณีวิทยา ถ้าเราได้ดูหนัง ก็อาจจะมีแบบนี้นะคะ ที่เป็นการค้นคว้าสิ่งต่างๆนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะตามมาดูชมนะคะ ตามมาตามมานะคะ ตามมาตามมานะคะส่วนห้องนี้นะคะโอ้น่าสนใจนะคะก็จะเป็นคืนพระจันทร์ยิ้มนะคะอ่าคืนพระจันทร์ยิ้มนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียวนะคะก็เป็นปรากฏการณ์พระจันทร์ยิ้มหรือดาวเคียงเดือนนั่นเองเป็นปรากฏการณ์ที่มีลักษณะเหมือนคนกำลังยิ้ม โดยดาวคู่ที่เห็นเป็นตำแหน่งของดวงตาคือดาวศุกร์อยู่เคียงคู่กับดาวพฤหัส โดยมีวงจานโคจรเข้ามาใกล้และเห็นเป็นรูปปากยิ้ม อยู่ด้านล่าง แต่ปรากฏการณ์นี้จะมองเห็นได้ไม่นานนักนะคะ เพราะว่าดาวจะลับขอบฟ้านะคะ จากการที่โลกหมุนรอบตัวเองนั่นเองนะคะ ในประเทศไทยจะเห็นลักษณะดังกล่าวครั้งล่าสุดเมื่อ หนึ่ง ธันวานะคะ สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ เป็นปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนนะคะ สองครั้งนะคะ ห่างกันประมาณ อ่า สิบเดือนทุกสองปีครึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะก็จะมี ข้อมูลนะคะให้เราได้ อ่านนะคะ แล้วก็ เราก็จะมีความรู้นะคะว่าในโลกใบนี้ของเรานะคะ มีอะไรที่น่าสนใจที่เรายังไม่รู้อีกมากมาย ค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะคะสำหรับห้องนี้นะคะที่น่าสนใจนะคะ ก็คือการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้นะคะกับความรู้ที่เกิดขึ้นนะคะในโลกใบนี้ของเรานะคะว่า แผ่นเปลือกโลกไม่ได้อยู่นิ่งแต่จะมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา จากผลการสำรวจท้องมหาสมุทรพบว่ามีแนวสันเขากลางมหาสมุทรรอบโลกซึ่งมีความยาวมากกว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรกันเลยทีเดียว กว้างกว่า แปดร้อย กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ จากการศึกษาทางด้านธรณีวิทยาพบว่า หินบริเวณสันเขาเป็นหินใหม่ มีอายุน้อยกว่าหินที่อยู่ในแนวถัดออกไป เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะที่ แนะนำว่า ให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับโลกใบนี้ของเรานะคะ แล้วก็ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็น บริเวณที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ ผ่านผ่านกันนะคะ อันนี้นะคะก็ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ
ามสี่
ค่ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ อ้ำก็จะนำพาเพื่อนๆได้จบแล้วนะคะสำหรับการที่น่าสนใจเกี่ยวกับธรณีโลกนะคะแล้วก็เดี๋ยวตามอ้ำมาดูชมนะคะสำหรับ คลิปต่อไปนะคะอ้ำจะพามาดูชมนะคะอะไรที่น่าสนใจต่ออีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้ำก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะในทุกๆสถานที่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอยากบอกว่ารักๆทุกท่านเช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ยังประยุกต์และสามารถนำไปใช้ศึกษาดาวเคราะห์